เรื่องหนังก่อนเรื่องหนังก่อนไม่ได้สวมบทบาท
เรื่องงานเลยค่ะ เอาพูดถึงวันนี้กันพี่แอนครับวันนี้ลุกมาลุกนี้วันนี้ในงานค่ะเป็นไงบ้างคะสำหรับเรา
วันนี้ก็มาเป็น
เขินๆนะ
นะประมาณว่า character เป็น ท่านอินเดียนาโจนส์นะฮะ
อ่า
ก็วันนี้ก็มาเป็นงานเปิดตัวนะครับผมภาคล่าสุดนะฮะของแฟรนไชส์อินเดียนาโจนส์นะฮะกับอินเดียนาโจนส์ The Dial of Destiny นะครับผมหรือว่าภาษาไทยก็คืออินเดียนาโจนส์นะฮะกับกงล้อแห่งโชคชะตานั่นเองครับครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการกลับมาของแฮร์ริสันฟอร์ดนะครับในรอบหลายปีเลย
เออ
นะฮะก็ใครที่เป็นแฟนอินเดียนาโจนส์อยู่แล้วนะฮะหรือว่าใครที่กำลังหาหนังแอคชั่นแห่งปีดูอยู่ ผมว่าเรื่องนี้คือเรื่องที่ต้องมาดู เพราะว่านอกจากฝีมือของผู้กำกับแล้วนะครับฝีมือความเท่นะความนิ่งและความตลกของแฮร์ริสันฟอร์ดแล้วนะฮะยังมีทีมนักแสดงนะครับคับคั่งมากๆ
วันนี้มาในลุคเขารู้สึกว่าเหมือนยังไงบ้าง
วันนี้แหละฮะรู้สึกว่าพอได้ครับแต่คงเทียบไม่ติดนะฮะ
อ่า
วันนี้มีบูนิดนึงด้วยนะ
วันนี้มี
นิดนึงถือได้
แอคชั่นด้วย
เปิดตัวแบบ
ด้วยเมื่อกี้
ครับมากับพี่ก้องกับน้องบิวกิ้นครับวันนี้ก็รวมตัวเขาเรียกว่าสามหล่อ
แต่เรานี่เปิดตัวนี่ขับตุ๊กๆมาเลยนะ
ฮะใช่ครับขับตุ๊กๆไม่ใช่สิมันเป็นแบบว่าแนวแบบรถอินเดียนาโจนส์อะไรอย่างนี้
โดน
ฝาก
ฝากหนังภาคนี้หน่อย
ฝากใครสนใจยังไงบ้างคะ
ฝากด้วยนะฮะสำหรับอินเดียนาโจนส์กับกงล้อแห่งโชคชะตานะครับผมจริงๆแล้วเราต้องจองบัตรได้แล้วนะครับวันนี้เพราะว่าเราจะเข้าฉายนะครับวันที่ 28 มิถุนายนนี้นะครับผมทุกโรงภาพยนตร์ไม่ดูไม่ได้นะครับแล้วอีกอย่างมันเป็นหนังที่พาคุณพ่อคุณแม่นะฮะผู้ใหญ่ในครอบครัวหรือว่าเด็กๆมาดูก็ได้เพราะว่าสนุกตลกไม่รุนแรงครับ
อ่า
จ้ะ
อ่ะ
เรื่องน่ารักน่ารัก
โชคชะตาของเราก็มาแล้ว
โชคชะตาก็มาครับผม
เซอร์ไพรส์กันแบบสุดๆโล่งอยากจะ
เป็นไงว่าที่เจ้าบ่าว
โล่ง
พูดอะไรอยากจะ
พี่แบร์เล่า moment ตอนการเตรียมการหน่อย
เอาความโล่งอกโล่งใจยังไงบ้างพี่
โล่งเลยโล่ง
มันที่เตรียมการวันนั้นตอน
แบร์
โอ้เตรียมการนานนานพอสมควร
ที่จะชวน
เห็นว่า6 เดือนจริง
ครับ เตรียมทั้งทุกอย่างฮะทั้งสถานที่ทั้งกับ บริษัททัวร์ที่เราให้เขาเป็นคนจัดการ วางแผนการท่องเที่ยวให้แล้วก็ที่สำคัญก็คือเพื่อนๆนะครับที่ไปจริงๆแล้วจริงๆจะขนไปเยอะกว่านี้แต่ว่าหลายๆคนอาจจะติดงานนะครับเพื่อนๆมหาลัยของญาญ่าด้วยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าทุกอย่างก็ออกมาด้วย ความสุขแล้วก็ราบรื่นทุกอย่าง
ทำยังไงไม่ให้ทำว่าจับโป๊ะได้อะตลอดช่วงระยะที่เตรียมการ
ดีใจมาก คือจริงๆผมเก็บความลับไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยเก่งอยู่แล้วฮะ จะมี อาการที่ล้นๆเกินๆอะไรเงี้ยที่เกิดขึ้นในวันนั้นอะไรเงี้ยแต่เขาคงไม่ได้คิดว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยมากสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่าผมก็จะมีอาการนิดนึงอะไรเงี้ย
พี่ยาเขาบอกว่าเราล็อกมาก
เพราะอะไรถึงเป็นทริปนี้ครับพี่แบร์เพราะอะไรถึงเป็น
ฮะ
คิดถือว่าเป็นวันนี้เวลานี้
ทริปนี้
ผมว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะจริงๆแล้วเราก็มีเวลาในการพักผ่อนในการเที่ยวค่อนข้างเยอะ
อืม
แล้วก็อีกอย่างที่อิตาลีก็คงเป็นสถานที่อีกที่หนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันโรแมนติกแล้วมันก็เหมาะที่ ที่จะให้เราจะมอบโอกาสนี้ให้กับเขาอะไรเงี้ยฮะหมายถึงว่าเขาเหมาะสมกับสถานที่แบบนั้นอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าเราก็อยากให้เขาอยู่ตรงนั้น อยากจะให้ moment บรรยากาศแบบนั้นมันอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ย
มัน
ถึงเราจะลน
มี point อะไรที่แบบต้องเป็นที่ตรงนั้นหรือเป็นที่มาหรือ
ที่งาน
ความหมายยัง
มีความหมาย
ความ
ไงไหมคะ
บาร์นี่เรจิน่าโจวาน่านะจริงๆก็จะเป็นสถานที่ที่ในเดิมในประวัติศาสตร์เขาก็จะเป็นสถานที่ เป็นอ่างอาบน้ำของราชินี จิโอวาน่านั่นเองนะผมก็รู้สึกว่าการได้ ไปขอเขาตรงนั้นเราก็เหมือนเราจะเป็นเหมือนอ่างน้ำที่โอบอุ้มเขาให้เขาได้แบบว่า อะไรเงี้ยนี่คือความหมายของสถานที่นะครับในความคิดของเราอะไรเงี้ยครับแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามจะอยู่ไทยจะอยู่ตรงไหนก็ตามในร้านอาหารอะไรผมว่าก็เป็นที่ที่ถ้าคนมันรักกันจริงๆแล้วก็มันรู้สึกว่ามันใช่แล้วคนนี้ผมว่าก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะขอที่จะแบบ
ก็บอก
เรียกว่ามอบหัวใจที่บริสุทธิ์ให้กับกันอะไรเงี้ย
จริงๆวันนั้น
ตอนนั้นยังจำได้ไหมว่าวินาทีนั้นบอกเขาว่ายังไง
ผมพูดอะไรผมไม่รู้เรื่องเลย
ย่าเองเขาก็บอก
เขาบอกให้มาถามพี่แบร์นะ
ย่าบอกให้มาถามยา
เขาบอกให้มาถามเราเพราะว่าเขาก็ฟังไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
ณเดชน์นะ
ผมเตรียมทุกอย่างไปหมดเลยผมเตรียมว่าผมจะพูดแบบนี้เรามีโอกาสได้ไปสถานที่ต่างๆที่เที่ยวในอิตาลีแล้วก็มันมีความหมายดีๆเกิดขึ้นผมก็ plan ในหัวแล้วว่าผมจะพูด1 2 3 4แล้วก็ จะคุกเข่าแล้วก็จะแบบว่า หยิบแหวนออกมาอะไรเงี้ยแต่พอถึงเวลาจริงๆเนี่ยผมพูดอะไรก็ไม่รู้
อ๋อ
ผมไปบอกว่าแบบเนี่ยคุยกับที่บ้านแล้วนะ1 2 3 4อะไรที่แบบว่าเป็นแบบคำพรรณนาที่แบบสวยงามอะไรเงี้ยหายหมดแต่ผมก็รู้สึกดีใจที่แบบว่า
ไอสิ่งที่เตรียมไป
เราก็พูดอะไรบางอย่างที่บางทีเราก็มันไม่ใช่ละครมันคือชีวิตจริงๆแล้วเราก็รู้สึกว่า ความรู้สึกแบบนี้มัน ไม่เหมือนในละครที่เราพูดว่าฉันรักเธอขอแต่งงานนะคุกเข่า ไม่มีอะไรเหมือนเลยมันเป็นความตื่นเต้นเป็นความประหม่ามันเป็นความ ดีใจมันเป็นความแบบอะไรก็ไม่รู้ที่แบบเราเข้าใจพี่หมากด้วยเหมือนกันว่าทำไมตอนที่เขาขอกับคิมแล้วเขาถึงสวมผิดมือนะ
เขาบอกว่ามีคำว่าแทรกซึม
จังหวะที่ร้องไห้จังหวะที่ร้องไห้เป็นยังไง
ไม่ร้องไห้นะครับกรี๊ดกร๊าดกันอย่างเดียวครับ ผมกับเฉพาะ ว่าที่คู่หมั้นของผมคู่หมั้นของผม
เอ้ย
สาว
นะเขากรี๊ดกร๊าดมีความสุขผมก็แบบ ผมก็แบบมีความสุขมากๆ
มันมีช็อตที่เขาเหมือนจับหน้าเราแล้วเหมือนเราจะร้องไห้
อ๋อไม่ครับไม่ครับผมไม่ได้ร้องไห้คือมันตื้นตันมันดีใจครับแต่ว่าก็ไม่ได้มีน้ำตา ฮะ
พอจะทราบไหมว่าพอจะรู้ไหมว่าย่าเขาแบบแอบจับโป๊ะเราได้นิดนึงตอนนั้น
จับได้
ก็ผมว่าเขาน่าจะรู้ผู้หญิงผมว่ามีเซนส์แล้วก็ด้วย
เออ เออ
ตอนที่ผมบอกว่า พอดีโอเคพอดีเราลงไปว่ายน้ำกันในอ่างน้ำนั้นแล้วก็ขึ้นมาเปลี่ยนชุดพอขึ้นมาข้างบนเสร็จแล้ว
จ้ะ
เขาก็กำลังเปลี่ยนชุดอยู่แต่งหน้าอะไรเงี้ยฮะเขาหันมาอีก3วิแป๊บเดียวผมใส่เสื้อผ้าเสร็จแล้วผมบอกว่าที่รักกันเร็วที่รักกันเร็วเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดเพราะว่าจริงๆมันจะใกล้เวลาแล้วที่ผมจะต้องนัดเพื่อนๆมาตรงนี้พระอาทิตย์จะต้องตกแสงจะต้องเป็นอย่างนี้ผมก็หวังว่าจะไม่ฝนตกวันนั้นอะไรเงี้ย แล้วผมก็โลกนะฮะผมก็โลกแล้วเขาก็คงแบบเอ๊ะมันต้องมีอะไรแน่ๆในวันนี้อะไรเงี้ยฮะ
เออ
แล้วผมก็ดูโลกๆตั้งแต่เช้าด้วยอะไรเงี้ยก็
ตอนนั้น
คงจะน้องก็คงจะจับได้
เขาบอกว่าเขาสวยรอทุกวันเลยครับพี่แบร์
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
เออ
ผมเขาสวยสวยทุกวันอยู่แล้วครับ
แต่ทริปนี้เขาสวยรอทุกวันจริงปะ
สวยครับสวยทุกวันไม่ไปอิตาลีก็สวยครับ
เขาบอกว่าเขาทำเล็บไปด้วยนะจาก
ใช่ครับใช่ครับ ทำเล็บไปด้วยแล้วก็ผมก็ทำเล็บไปด้วยเหมือนกัน
แล้วจริงๆประโยคที่เราเตรียมไปจะพูดกับเขา
ฮะ
ที่เราอยากจะพูดตั้งแต่แรก
พูดเลย
อันนี้ขอเก็บไว้เป็นความลับดีกว่า
แล้วได้บอก
เขาบอกว่ามีคำว่าแทรกซึมอยู่ในนั้น
คือผมอะอ๋อไอประโยคที่ผมพูดกับเขาตอนความเป็นตอนนั้นใช่ไหมผมบอกว่าI want to dissolve in you ก็คือเหมือนกับว่าผมอยากจะ เขาเรียกว่าอยากจะแทรกซ้อนเข้าไปอยู่ในชีวิตคุณอะไรอย่างเงี้ย ความหมายผมก็คือแบบเราควรจะประสานเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน แต่ว่าผมตื่นเต้นมากจนผมพูด แบบอะไรไม่รู้ออกมาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แล้วสิ่งที่เตรียมไปได้บอกเขายังที่เราไม่ได้พูดวันนั้นอะ
บอกแล้วครับบอกแล้วหลังจากที่หายตื่นเต้นไปกินข้าวกัน ผมได้มีโอกาสที่ผมจะไม่เอาครับ
คือแบบมีโอกาสได้บอกเขาอีกรอบ
มีโอกาสได้บอกเขาอีกรอบนึงอะไรเงี้ยฮะก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ พอใจมันไม่ได้เต้นแรงเหมือนตอนนั้น
แล้ววันนั้นน้องตอบอะไรน้องบอกว่าน้องจำไม่ได้ว่าน้องตอบว่าน้องตอบ
น้องบอกว่ากรี๊ดอย่างเดียว
น้อง น้องบอกว่า yes of course
แหวนมีความหมายอะไรไหมฮะแฝงความหมายอะไรไหมฮะแหวน
บอกว่าตั้งใจทำด้วย
ก็ จริงๆก็ ผมเป็นคนที่ชอบเครื่องประดับอยู่แล้วนะผมก็จะมีดีไซน์อะไรที่ผมแบบชอบที่แบบก็คิดว่าเขาจะชอบแล้วก็เราก็ ปรึกษาที่ร้านหรืออะไรเงี้ยฮะในความเป็นแหวนที่ผู้หญิงจะใส่ว่าอันไหนเหมาะสมอันไหนสวย ก็ผมว่าก็เหมาะสมกับเขาแล้วผมว่าก็เป็นแหวนที่สวยจริงๆ
ไปหาที่ฮ่องกงไหม
เช็คอยู่นานนะคะขนาดแบบมันจะพอดีไหมอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าหลายเดือน
จริงๆตัวเม็ดผมซื้อไว้นานแล้วครับซื้อไว้นานมากๆแล้วเพราะรู้สึกว่าแบบมันมีช่วงหนึ่งที่รู้สึกว่าเรา พร้อมแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ พอด้วยงานด้วยอะไรเรารู้สึกว่าโอเคมันยังไม่ใช่เวลาของมันนะจนมาถึง วันที่1มิถุนาก็ถือว่าเป็น โอกาสที่ดีที่ผม ได้ขอ
คือตั้งใจร้านออกบอกว่ามันเป็นร้านของเพชรที่ฮ่องกง
ใช่ครับตัวเม็ดมาจากฮ่องกงครับแต่ว่าตัวเรือนขึ้นที่ไทยครับราชดำริ
ทำไมถึงไปหาที่ฮ่องกง
ตอนนั้นผมพยายามหาเพชรชนิดนี้นะฮะมันเป็นเพชรชนิดพิเศษอะไรเงี้ยครับก็คงไม่ได้พิเศษไปกว่าเพชรของคนอื่นๆนะฮะแต่ว่าเราแค่ into กับเรื่องของจิวเวลรี่เฉยๆเราก็เลยอยากจะ หาอะไรที่มันพิเศษ กับคนพิเศษของเราแค่นั้นเอง
มันมีความพิเศษยังไงอะณเดชน์
ลายนั้นเลย
ก็เป็นเพชรธรรมดาแล้วกันครับเดี๋ยว
เป็น
แฟนผมไปเดินที่ไหนเดี๋ยวโดน
เขาจะใส่ทุกวัน
ขโมยโดน
แต่วันนั้นเขาอยู่แบบนี้ตลอดเลยนะย่าอยู่อย่างนี้ตลอดเลยนะ
ไม่ใช่12 กะรัตนะครับไม่ใช่นะฮะ
แก้ข่าวแต่คนเขาจะมี12 กะรัต
ไม่ใช่12 กะรัต
ตอนนี้กำหนดการ
ไม่ไหวไม่ไหว
คิดยังไง
แผนกันยังไงต่อไป
เขาโฟกัสต่อเรื่องงานแต่งงานแล้วทีเนี้ย
จริงๆก็ พอกลับมาก็กลับมาทำงาน ถามว่า มีคิดไว้แต่ก็ยังไม่ได้มีเวลามานั่งคุยเป็นจริงเป็นจังแต่ถามว่าคงยังไม่ใช่เร็วๆนี้นะฮะเพราะว่างานแต่ละคนก็กลับมาก็เหมือนแบบว่าไปใช้ชีวิตนะฮะอยู่ยุโรปแต่ว่ากลับมาก็มาไถนาต่อ ต่างคนต่างทำงานกันหนักๆมากๆเลย ก็เดี๋ยวเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะก็คงจะได้บอกพี่ๆ
จะทิ้งระยะเวลาไว้นานไหมณเดชน์
ไม่ได้ซีเรียสเรื่องระยะเวลานะครับ แต่ถือว่าเราก็ได้คุยกับ ที่บ้าน คุณพ่อคุณแม่ด้วยทางเขาด้วยอะไรเงี้ยพ่อแม่เขาแล้วก็ทุกคนไม่ได้มี เร่งรัดไม่มีอะไรเลย แล้วก็เข้าใจแล้วก็เป็นให้เด็กๆทั้งสองคนเป็นคนตัดสินใจนะครับเพราะว่าเป็นอนาคตของเราสองคน
ก็คือไม่ใช่ปีนี้แน่
ใช่ครับไม่ใช่ปีนี้แน่ๆ
แล้วคือทางผู้ใหญ่เขาหาฤกษ์ยังไงไหมคะ
ฤกษ์เนี่ยเดี๋ยวคงต้องดูอีกทีว่าจะเป็นปีไหนก่อนนะครับแล้วค่อยมาหาฤกษ์กันอีกที
เราอยากคู่เราอยากแต่งฤดูไหนคะ
จริงๆไม่ซีเรียสแต่ก็ถ้าหนีหน้าฝนได้ก็คงจะดี
อยาก
ถ้าในอนาคตนะ
แต่งขออิตาลีแล้วอยากแต่งที่ไหน
อันนี้ยังไม่รู้เลยครับ มันไม่รู้เลยว่าจะจัด อะไรที่ไหน จะจัดแบบไหนด้วย อันนี้ยัง ไม่ตอนนี้ผมโฟกัส ลูกพี่ผมนะฮะ พี่หมากก็
จริงๆพอเราขอมามั่นแต่งงานไอ้มั่นกันแล้ว ความรู้สึกเราเปลี่ยนไปไหมณเดชน์
เปลี่ยนครับ ผมรู้สึกว่าเราบอนกันมากขึ้นครับ เรารู้สึกว่าเราคิดถึงเขา มากขึ้น เรารู้สึกว่าไม่อยากแบบ ห่างกันอะไรเงี้ยยิ่งตอนกลับมาแรกๆโอ้แบบว่าต่างคนต่างกลับมาทำงานก็แบบโอ้โห นะฮะแต่ว่าก็คือเราก็ เข้าใจความรู้สึกของคนที่แบบ หมั้นกันอะไรเงี้ยครับแต่งงานกัน
ความรู้สึกความเป็นเจ้าของมันมากขึ้นไหมณเดชน์
ไม่นะครับเท่าเดิมนะฮะเท่าเดิมนะครับแต่เราแค่รู้สึกว่าเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมากขึ้น แล้วต่อไปเราก็ต้องจับมือเดินไปพร้อมๆกันนะฮะเวลาจะตัดสินอะไรเวลาจะคิดอะไรก็คงต้องคุยกันคงต้องแชร์กันมากมากขึ้น เพราะว่าด้วยความที่ว่าแต่ก่อนเราอาจจะ เรียกว่าอะไรเป็นเหมือนกับ คล้ายๆว่าคนละคนอะไรเงี้ยแต่พอเราต้องมาเป็นอันหนึ่งเดียวกันแล้วมันก็ต้องเป็นการเดินไปด้วยกันอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราก็รู้สึกว่าเรากำลัง looking forward to it ก็คือเราพร้อมที่จะเดินไปด้วยกัน
อยากรู้ว่าแบบสิ่งที่แบบเราแบบเจาะจงญาญ่ามาตั้งแต่10 ปี คือยังคืออะไร
หมายถึงว่า
ว่าต้องเป็นคนนี้แหละเป็นคู่ชีวิตเรา
ผมว่าเรามีความ คล้ายกันเยอะครับ ผมกับย่ามีความคล้ายกันเยอะ แล้วก็เรามี ช่วงเวลาที่เราให้ตัวเอง แล้วก็เรามีช่วงเวลาที่เราโหยหากัน เราเหมือนกับ มันเหมือนกับถ้าพูดภาษาแบบ สวยงามเลยก็คือเราเหมือนเราถูกสร้างมาให้เราอยู่ด้วยกันได้คู่กันอะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่ขอถามเรื่องบ้านอีกนิดนึงบ้านที่ทำอ่ะอันนี้จะเล็งให้เป็นเรือนหอเลยไหม
ครับ บ้านที่สร้างเพิ่งเสร็จเพิ่งขึ้นบ้านใหม่อันนี้ไม่ใช่เรือนหอแต่ว่าเป็นบ้านที่ผมอะสร้างบ้านอยู่เป็นบ้านของผมเองแล้วก็เป็นบ้านที่ให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็เวลาน้าๆมาจากขอนแก่นมาอยู่เพราะว่าบ้าน
อ่า
เก่าเนี่ยก็คือเป็นบ้านที่เล็กมากๆนะฮะถ้าเทียบกับอะไรหลายอย่างทั้งของใช้ของอะไรที่มันเยอะขึ้นประมาณนั้น
แต่ในส่วนของเรือนหอเล็งไว้ยังไงบ้าง
อันนี้ก็ยังไม่ได้ดูเป็นจริงเป็นจังว่าจะเลือก location ไหนจะอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยฮะก็เอาแบบว่าเอาสะดวกตอนนี้ก่อน
อ่ะถามเรื่องทริปที่ไปนอร์เวย์กับพ่อตาหน่อย
เป็นไงบ้างคะเรียก
อ่าฮะ
เป็นยังไงคะกลับมาแล้วก็ไปหา
พ่อตาเต็มปากเต็มคำแล้ว
ครับผม
พ่อตาต่อรู้สึกยังไงคะ
หลายคนโฟกัสค่ะ
ก็จริงๆถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ได้มีโอกาสไปอยู่กับเขาเพราะว่าปกติแล้วเวลาไปนอร์เวย์เนี่ยเวลาเจอคุณพ่อก็จะอยู่กันแบบครอบครัวหมายถึงว่าก็จะมีคุณแม่มีหลายๆคนอยู่ด้วยกันใช่ไหมฮะแต่ว่าพอ เราได้ไปอยู่กับแบบผู้ชายที่อยู่ด้วยกันแม้กระทั่งอยู่ด้วยกัน2คนนะฮะ กินข้าวเช้าด้วยกันออกไปไหนมาไหนด้วยกันมันมีเวลาที่ผู้ชาย2คนได้คุยคนนึงเป็นพ่ออีกคนนึงก็เป็นคนนึงที่กำลังจะเข้ามาอยู่ในครอบครัวของเขาอะไรเงี้ยครับผมว่า มันเป็นโอกาสที่ดีที่เรามีอะไรจะได้คุยกันเปิดใจและแม้กระทั่งการที่เขาได้สอนเราในหลายๆอย่างการใช้ชีวิตคู่หรืออะไรเงี้ยครับ มันก็เป็น moment ที่ดีมากๆผมรู้สึกว่าผมมีความสุขมากที่ได้มีโอกาสไปออกทริปกับคุณสิทธิ์
ถือเป็นการเปิดอกในแบบลูกผู้ชายด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็คุยกันเปิดอกเลยครับ
เขาฝากฝังลูกสาวเขายังไงเขา
<laughs> ครับดีครับดีครับอ๋อ
หรือ
ฝากฝังลูกสาวเขายังไง
ก็ไม่ครับเขาไม่ได้อะไรฮะเขาก็แค่ เป็นกำลังใจให้ support แล้วก็ เล่า เรื่อง อะไรเงี้ยให้ฟังอะไรเงี้ย
แต่เด็ก
แล้วเรารับปากกับคุณพ่อว่ายังไง
คือเราไม่ได้รับฝากอะไรกันไม่ได้แบบมี commitment ว่าไม่ได้แบบมีแบบว่าเฮ้ยต้องทำอะไรต้องทำอะไรไม่มีฮะแค่เราเหมือนคุยกัน สัพเพเหระมองตากันเราก็รู้สึกแล้วว่า ความหมายของเขาเขาต้องการอะไรอะไรเงี้ยฮะ
โดนแซวไหมคะณเดชน์แบบเรียกพ่อตาเต็มปากเต็มคำแล้ว
อยู่กันนานไหมคะ
ผมก็รู้สึก มีความสุขนะกับการ
ไม่เขินแล้ว
เรียก ว่าพ่อตาอะไรเงี้ย
จะได้ชินแล้วนะ
ฮะ
จะได้ชิน
ครับ
มาเรียกแม่ปาว่าไม่อยาก
ไม่อยาก
โอเคนะ
โอเคขอบคุณครับ
โอเคค่ะ พี่แบร์โล่งเลยไหม